การฟังธรรมเนี่ย ถือว่าเป็นประโยชน์มาก ประโยชน์ของการฟังธรรมเนี่ยมีหลายข้อหลายอย่าง แต่สำหรับวันนี้นี่ เราจะ ชี้ให้เห็นว่า ประโยชน์ของการฟังธรรมเนี่ย เป็นการ สำรวจตัวเอง เป็นเวลาส่วนตัวจริงๆมีโอกาสได้อยู่กับตัวเอง ได้ดูตัวเอง การได้อยู่กับตัวเองหรือดูตัวเองนั้น เท่ากับว่าเราได้ทบทวนชีวิตของเรา สิ่งใดก็ตามที่ควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข หลังจากที่เรากำลังทบทวนตัวเองนั้นเนี่ย เราก็จะรู้จักวิธีการ และเข้าใจตัวเองมากขึ้น การที่จะมาทบทวนตัวเองหรือดูตัวเองนั้น ไม่ใช่ว่า จะส่งเสริมให้หมกมุ่นอยู่กับตัวเอง เก็บเอาอดีตมาคิดมาเป็นทุกข์ไม่ใช่อย่างนั้น การทบทวนสำรวจตัวเองนั้น ก็เพื่อว่า เราจะได้เปลี่ยนแปลง พัฒนา ในสิ่งที่ ไม่ดีให้ดีขึ้น หรือสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ให้มันพัฒนาสูงยิ่งขึ้นไป เป็นการพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตใจ เพราะการที่เรามาทบทวนตัวเองอยู่กับตัวเองนี่แหละ อย่างน้อยเราก็จะเริ่มเข้าใจ ชีวิตของเรา หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวเรา ว่าเขามีธรรมชาติเป็นอย่างไร สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย จนถึงทุกวันเนี่ย เราสังเกตดูได้เลยว่า มีอะไรบ้างที่มันได้ดังใจปรารถนาเรา สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งตัวเราด้วย ไม่มีอะไรได้อย่างใจเราเลย มีแต่ความเปลี่ยนแปลง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเขาทั้งนั้น อย่างเช่นว่าความพลัดพราก ความสูญเสีย ความเจ็บไข้ได้ป่วย สามีเราภรรยาเราลูกหลานของเรา ความสุขความทุกข์ ดีชั่วถูกผิดอะไรต่างๆเนี่ย เราควบคุมอะไรได้ไม่มาก ควบคุมได้ชั่วคราว เป็นของชั่วคราวสำหรับชีวิตเราทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะพยายามแล้วจะพยายามควบคุมปรับปรุงดัดแปลง เพื่อได้อย่างใจเรามันก็ไม่ได้ที่ใจเราคิดสักที ก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของชั่วคราว ทำให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจโลกของเรามากยิ่งขึ้น เราจะได้รู้เป้าหมายของการใช้ชีวิต และก็วิธีการต่างๆที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ย ให้เป็นทุกข์น้อยที่สุด ถ้าเราไม่เข้าใจเป้าหมายของชีวิต และวิธีการดำเนินชีวิตแล้วก็ เราจะเป็นทุกข์มาก ความสุขก็จะไม่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม เราจะเข้าใจชีวิตเราได้นั้น เราต้องกลับมาดูชีวิตของเรา มาดูตัวเราให้มาก ยิ่งดูสิ่งภายนอกนี่เราก็หลงลืมตัวเรานะ ลืมกายลืมใจเรา มันก็ออกนอกตัวไปทุกที สิ่งภายนอกนี่ก็บอกแล้วมันคือนอกนอกนอก ถ้าดูตัวเราเนี่ย จะเข้าสู่ชีวิตจิตใจของเราเลย ถึงจิตถึงใจเราเลย จะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น ดูตัวเราแล้วทุกข์จะน้อยลง ถ้าดูข้างนอกเนี่ยทุกข์จะมากขึ้นเพิ่มขึ้น ดูตัวเราความสุขจะมากขึ้น ถ้าดูข้างนอก ความสุขมันจะน้อยลง ไม่ได้ปฏิเสธให้ดูข้างนอกนะ เรามองข้างนอก มองได้ แต่ให้น้อยหน่อย แต่มองตัวเราให้มากหน่อย เราจะได้ไม่ไปกระทบกับสิ่งภายนอกมากนัก การจะดูตัวเราได้นั้น ต้องอาศัยสติ สติเนี่ยเป็นเครื่องมือดูชีวิตจิตใจของเรา ก็คือการเจริญสติ ในแต่ละวันแต่ละขณะ แต่ละนาทีวินาทีนี่แหละ การเจริญสติ แล้วก็พูดมานานหลายครั้งหลายหน เราต้องเข้าใจ เป้าหมายของการเจริญสติ แล้วก็วิธีการ อันนี้สำคัญมาก เข้าใจเป้าหมายจุดมุ่งหมายของการเจริญสติ ว่าเพื่ออะไร ทำแล้วได้อะไร แล้วก็วิธีการต่างๆเราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เอามาใช้กับชีวิตเราได้ อย่างเช่นว่า จุดมุ่งหมายของการเจริญสตินั้น ก็ไม่ใช่เพื่ออภินิหารอะไรหรอก เราเจริญสติก็เพื่อ ให้มีสติระลึกรู้ลงไปที่กาย ที่ใจของเรา ในขณะปัจจุบันเนี่ย รู้ ดูให้เห็นความจริงว่า กายใจของเราเนี่ย มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราที่แท้จริง เพื่อว่าจะได้ถอนความเห็นผิด และความเข้าใจผิดว่า กายใจของเราเนี่ย มันสวย มันสุข มันเที่ยงแท้แน่นอน แล้วก็มันเป็นตัวเป็นตนของเราจริงๆบังคับได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกว่า วิปลาสธรรม คือความเห็นผิด จากความจริง เพราะฉะนั้นเวลาเราเจริญสติแต่ละครั้ง อย่างเช่นว่าเรามา รู้กายที่มันกำลังเคลื่อนไหว หรือรู้ลมหายใจที่มันกำลังหายใจเข้าหายใจออก หรือรู้อยู่ในอิริยาบถใดก็ตามของกาย เรารู้ไปเรื่อยๆเราจะสังเกตเห็นว่า กายนี่มันไม่เที่ยง บางทีมันเกิดความทุกข์ขึ้นมาจากกาย คนที่มีสติเฝ้าดูกายอยู่เนืองๆเนี่ย สิ่งที่เห็นครั้งแรกคือความทุกข์ ทุกกายเนี่ย เขาจะแสดงตัวมาให้เราเห็นชัดเจนนะ ยกมือเคลื่อนไหวไปนานๆ หรือรู้ลมหายใจนานๆดูอิริยาบถต่างๆนานๆ จะเห็นว่า กายเนี่ยมันมีทุกข์ มีความเมื่อย ความปวด เป็นอาการต่างๆที่เกิดขึ้นมาจากกาย เป็นทุกขเวทนา หรือบางที ทุกกายยังไม่ทันเกิดขึ้น เห็นจิตมันคิดขึ้นมาแล้ว หรือเมื่อจิตไม่คิดกายไม่ทุกข์ จิตปกติสงบสงบอยู่ มันก็จะมีความง่วงเกิดขึ้นมา ง่วงเหงาหานอน หรือเกิดการเบื่อ ขี้เกียจท้อแท้ ในขณะที่เราเจริญสติ ก็ย่อมมีแสดงออกมาเหมือนกันนะเรื่องของจิตเนี่ย ก็มีแต่เรื่องของกายแล้วก็เรื่องของจิตเท่านั้นแหละ ที่เขาแสดงอาการเหล่านี้ออกมา จะเป็นอาการที่เป็นทุกข์ทางกายจะเป็นความคิด หรือความง่วงหรือความเบื่อหน่ายเนี่ยสิ่งเหล่านี้ ในภาษาวัดวัดเรียกว่าสภาวะธรรม นี่แหละคือสภาวะธรรม บางทีเราสงสัยสภาวะธรรมคืออะไร ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากกายจากจิต ทุกเรื่องทุกอารมณ์ ทุกอาการต่างๆเรารวมเรียกว่าสภาวะธรรม สภาวะธรรมบางอย่างเกิดมาแล้ว เราพอใจ สภาวะธรรมบางอย่างเกิดมาแล้วบางทีเราไม่พอใจนะ เราอยากนั่งนานๆมันเมื่อยมันปวดเรามักจะไม่พอใจแหละ ความไม่พอใจเนี่ยอันนี้คือสภาวะธรรม หรือบางทีเราเจริญสติไปนานๆ จิตมันสงบ อันนี้ก็คือสภาวะธรรม แต่ มีอีกจิตหนึ่งที่เกิดต่อจากจิตสงบคือความพอใจในความสงบอันนี้ก็เป็นสภาวะธรรมใหม่เกิดขึ้นมาใช่ไหม ไม่ใช่ของแปลกเลย สภาวะธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น จากทางกายทางจิต บางทีเราไม่พอใจ เวลามันเกิดความทุกข์ความเบื่อความง่วงความคิดที่เราไม่พอใจ เราผิดละเราไปขวางโลกของความจริงเลย มุ่งที่จะขจัด ทำลายให้หมดไปซะ ทำลายความคิด เพื่อจิตมันสงบ เราทำแบบนี้ เราจะไม่รู้ความจริงของชีวิตเราเลย นักปฏิบัติธรรม ก็คือนักศึกษา ทำหน้าที่ศึกษาสังเกตดูสิ่งที่ปรากฏขึ้น จากทางกายและทางจิต อันนั้นคือความจริง เรากำลังดูความจริงแต่อย่าหนีความจริงหรือทำลายความจริงทิ้งซะ กายจิตแสดงอาการอะไรออกมาให้เรารู้ไว้ นั่นแหละคือความจริง อย่าปฏิเสธเราจะเกิดปัญญาเพราะสิ่งเหล่านี้นะเพราะสิ่งที่กายจิตแสดงความจริงออกมา ในการปฏิบัติเนี่ย ถ้าเราขาดสติ ไม่รู้เท่าทันในความสงบ หลงติดอยู่ในความสงบ อันนี้เป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าจิตมันคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่าน ไปในอารมณ์ต่างๆ ถ้าเรามีสติรู้เท่าทันว่าอ๋อจิตมันคิดปรุงแต่ง เพียงแค่รู้เท่านี้ ก็เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้ว การเจริญสติเนี่ย ไม่มีการบังคับ ไม่มีการกดข่มอะไร แค่รู้ตามความจริงที่เขาแสดงออกมา ไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องดัดแปลง แค่รู้เฉยๆสงบเราก็รู้ว่ามันสงบ มันฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้งซ่าน ขอแค่รู้เท่านั้นละ ก็เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้ว เราจะปฏิบัติธรรมได้ง่ายขึ้นก็ตรงที่เรารู้เท่าทันในอาการต่างๆเมื่อรู้เมื่อดูนานๆเนี่ย มันจะเกิดภาวะหนึ่งขึ้นมา ก็เรียกภาวะผู้ดู เมื่อมีการดูก็ย่อมมีการเห็นนะ วิปัสสนาเนี่ยต้องดูแล้วเห็น แต่ถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ยบางทีไม่เห็น ดูกับเห็นนี่ต่างกันนะ บางที ดูซิดูซิ บางคนดูแล้วยังไม่เห็น ดูอะไรลงไปในน้ำดูน้ำ ไม่เห็นอะไรในน้ำ แต่บางคนดูแล้วอ๋อในน้ำมีปลา การดูแล้วเห็นเนี่ยคือวิปัสสนา เมื่อดูนานๆดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆเนี่ย ก็จะได้การหลุดพ้นทางด้านจิตใจ ตำแหน่งที่ดีที่สุดของผู้ปฏิบัติ คือการเป็นผู้ดูนี่แหละ เหนือชั้น เหนือเมฆเหนือทุกข์ ไม่ต้องเข้าไปเป็นกับสิ่งที่เราดู สบายเลย ดูของจริงในชีวิตเช่นอะไร เช่นกายเราเนี่ย ดูกายดูใจบ่อยๆเนี่ย เราจะเห็นธรรมนะ การเห็นธรรมเนี่ย ไม่ใช่เห็นสิ่งที่อภินิหารแปลกๆที่นอกเหนือตัวเรา ไม่ใช่เห็นเลข เห็นหวย เห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกสวรรค์เห็นพระพุทธเจ้า หรือเห็นญาติที่ตายไปแล้วมาขอส่วนบุญ อันนั้นไม่ใช่วิปัสสนา อันนั้นไม่ใช่การเจริญสติ อันนั้นเป็นเพียงสมาธิ ที่เกิดภาพนิมิต ที่จิตเขาสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ของจริง อาจจะเห็นจริง แต่เรื่องที่เห็นน่ะอาจจะไม่จริง เห็นธรรมคือเห็นกาย เห็นจิตเราแหละ แสดงความไม่เที่ยง เดี๋ยวกายเราก็นั่ง เดี๋ยวกายเราก็นอน เดี๋ยวกายเราก็ยืน เดี๋ยวกายเราก็เดิน เดี๋ยวก็หายใจเข้า เดี๋ยวก็หายใจออก เปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้ จิตมันคิด คิดดี คิดไม่ดี ไปเดี๋ยวก็มีสติ เดี๋ยวก็ขาดสติ เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ เปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้ จะให้มีแต่สุขอย่างเดียวก็ไม่ได้ จะให้มีแต่บุญกุศลอย่างเดียวในจิตใจ คิดดีๆก็ไม่ได้ หรือจะให้แต่มีสติล้วนๆตลอดเวลาก็ยังไม่ได้ ก็แล้วแต่เหตุปัจจัย อันนี้คือผู้เห็น มีดวงตาเห็นธรรมเนี่ย คือเห็นตรงเนี้ย เห็นความจริงของกายของจิต ที่เขาแสดงตัวออกมา เห็นแล้วเป็นยังไง เห็นแล้วก็ปลอดภัย พ้นภัย ถ้าว่าเป็นภูมิคุ้มกันทางจิตก็ได้ หรือภูมิคุ้มกันชีวิตนั้น คือเห็นธรรมะ เห็นธรรมะคือเห็นความเป็นธรรมดา